โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเว็บ วี ไอ พี Zone วี ไอ พี Store Shop นะครับทุกคนนะสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบหลักร้อยนี่ครับผมพี่นี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับผมสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่ในเว็บนี้เลยนะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่แบบว่าเออ อยากสุ่มอยากสุ่มนะผมพี่หาเว็บสุ่มหน่อยอะไรเงี้ยนะครับทุกคนพี่ก็แนะนำนะครับผมถ้าเกิดน้องๆคนไหนแบบเออมีเงินเหลือๆก็ลองมาสุ่มดูนะผมการสุ่มมันก็มีได้แล้วก็มีเสียนะทุกคนเป็นปกตินะครับทุกคนนะก็โอเคไปไปดูกันเลยดีกว่าครับผม วิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็นี่ครับผมก็จะเป็นการสมัครแบบนี้นะทุกคนทางด้านบนจะเป็น user นะครับผมอันที่สองจะเป็นรหัสผ่านอันที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็กดสมัครไปได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับผมพออันนี้นะครับผม พอเข้ามานะครับผมก็นี่เลยครับผมมันจะอยู่ในหน้าเว็บแบบนี้เลยนะทุกคนก็จะมี ไอ ดี ให้มากมายให้เราได้เล่นกันเลยนะครับทุกคนนะ โอ้ยมี ไอ ดี อะไรบ้างวะทุกคน อ่า ไอ ดี หมวก F หัวค้างคาว ไอ ดี มหารวยนี่ครับ โอ้โหมี ไอ ดี เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็มาเดี๋ยวเราต่อก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องไปเติมโค้ดกันก่อนดีกว่าว่ะทุกคนเดี๋ยวเราเติมโค้ดก่อนดีกว่าว่าเราได้กี่โค้ดได้กี่เออได้กี่เท่าไหร่นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอยากได้ชุดนอนไซตามะว่ะ เฮ้ย หรืออะไรดีทุกคนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับมา สำหรับวิธีการเติมโค้ดเนี่ยผมก็จะเป็นการเติมซออ่าแบบนี้เลยนะทุกคน มาฮะ <coughs> ปึ้ง นะครับใครที่อยากได้โค้ดใส่ตามพี่เลยนะทุกคน โอเคครับผมได้เก้าครับทุกคนนะใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้วยเด้อทุกคนเด้อโอเค ไปครับผมแล้วก็สำหรับการเติมเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองของขวัญนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้วยนะผมแล้วก็ การใครเติมไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเนี่ยแล้วก็ลิงก์มาใส่ตรงนี้แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคทุกคนครับผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่พี่ก็เติมมาแล้วนะทุกคน อยู่ในอันนี้นะทุกคนก็ เก้าสิบเก้าแล้วนะทุกคนก็ มาครับทุกคนนะมา เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาเป็นไอดีมหารวยนะทุกคนก็ลุ้นหมวก F นะครับผมก็จัดเลยครับผมทุกคน ไปฮะจะได้อะไรหรือเปล่าครับผม นี่ครับผมก็เรียบร้อยครับผมก็มาครับผม ไอ ดี ได้มาแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะได้อะไรบ้างครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนครับผมตอนนี้นะพี่ก็เข้ามาใน ไอ ดี เรียบร้อยแล้วเว้ยทุกคน นี่ครับทุกคนนะผมก็เป็น ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี มหารวยนะทุกคนมีปืน มีปืนปะวะมีปืนอัพปะมีมีมี มีปืนอัพสามก็บอกเลยเหรอทุกคนเฮ้ยโคตรตึงเลยทุกคน ก็ใครอยากได้ดีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งใต้คลิปนะทุกคนเดี๋ยวขอกดเดี๋ยวกดท้ายดูนะครับทุกคนนะ เฮ้ยโคตรตึงทุกคนมีกล้ามทองด้วยนะหัวขาวครับมีหน้ากากไฟนะครับผม แล้วมีเกงชุดนอนด้วยนะกางเกงนอน กางเกงนอนเอ่ออะไรวะ กางเกงนอนอะไรสกอตเออนะครับผมนี่ อ๋อมีปืนอัพสองกระบอกทุกคนแล้วก็มีอ่าแรมเพจ เขาเรียกว่าอะไรอะไฮเปอร์บุ๊กเหรอ นี่ตึงๆไปเลยครับ ตึงจ้าทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่ทิ้งใต้คลิปนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนวันนี้ก็ bye bye ครับทุกคนโอเค bye bye see you มีหมัดไอ้นี่ด้วยหมัด Booyah ด้วยครับทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ขอตัวไปเล่นเกมก่อนไปเอ็กซ์สาวก่อน นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ